แม่เอ้ยวันนี้ลูกชายของแม่แม่เข้าโรงเรียนนะครับวันนี้เอาแบบพิเศษพิเศษหน่อยอ่ะ แสดงว่าไม่ธรรมดาเอาโน่นไปทางโน้น อ่ะวันนี้เรียน ศิลป์นะครับวันนี้
เอาดิ
เอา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 
เอาขาดิขาดิขาดิ
เฮ้ย
ขาดิเออขาดิเออขาดิขาดิ
สลับขาสลับขาสลับขาทางโน้นทางโน้น
ขาดิ ขาดิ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  เออสลับขาสลับขา
เฮ้ย
เออสลับขาเออ เออ
เฮ้ยโยเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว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 เฮ้ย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  สลับขาสลับขา
เป่าด้วยเป่าด้วยเออเป่าด้วยเออ เออเป่าด้วยเออเป่าด้วยเออ
สลับขาสลับขา
เออ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โห
เก่งเก่งเก่งเอา รับรางวัล
รับรางวัลลูกเอ้ย รับรางวัล แม่แม่เอ้ยรับรางวัลแล้วก็ต้องเรียนต่อนะเซอ้าวอ้าวเรียนต่อครับ เอาเร็ว จัดไปลูกจัดไปเฮ้ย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 โย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สลับขาสลับขา
เฮ้ย
สลับขา
เย้ เย้ โอ้โห แม่แม่เอ้ย มองหาแต่รางวัลเลย ลูกชายแม่แม่นี่ถ้าทุนน้อยไม่พอเด้อเข้าโรงเรียนนี่มองหาแต่รางวัลโอ้ย รับรางวัลรับรางวัลไม่หยุดเลยแม่เอ๋ยจะต้อง ไปต่ออีกนะเต้อ้าวไปต่อฝั่งนู้นก่อนเลยนะฝั่งนู้นก่อนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป่าดิเป่าเป่าเป่าดิ
เฮ้ย ฝั่งนู้นก่อน
เออเป่าเป่าเออ เออเป่าดิเป่าเออ เออสลับขาสลับขา
เฮ้ย เฮ้ย
เออ เอ เอา
เอาขาด้วยขาด้วยขาด้วยอย่าเพิ่งหยุดโอ้
เอาสลับขา
ไอ้โย จะเอารางวัลอย่างเดียวเลยแม่แม่เอ้ยอย่างนี้ต้องเพิ่มทุนการศึกษาอีกแล้วเอารางวัลไม่หยุดเลยนี่ จะต้องเพิ่มทุนการศึกษาอีกแล้วกินเสียเหลือเกิน ดูที่นี่เอารางวัลแม่แม่เอ้ย เอาแบบไม่หยุดเลย เอาต่ออีกลูกรับรางวัลแล้วต่ออีกเร็ว ต่อเร็ว เออเออเออ
เอาสลับขาสลับขาสลับขาขา เออ เออ
ขาทางนี้ด้วยทางนี้สลับขาด้วยสลับขาขาด้วย ขาด้วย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  ทางนู้นด้วยทางนู้นสลับขาด้วยสลับขาด้วยสลับขาด้วยสลับขา สลับขาด้วยสลับขาด้วย
สุดยอดสุดยอดครับ
เก่งเก่ง ฮะ
เรามาเริ่มแล้วเนี่ย
แม่เอ้ย
โอ้ทำดีให้รางวัล
ดูสิ
เบิ้ลห้าเลยครับ
อ๋อ เบิ้ลห้า รางวัลเพิ่มตลอดเลยมาเอ้ย รางวัลมาตลอดเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอด เออ
เต้นเต้นแบบนี้เลยบุกงวงเลย ไม่เมื่อกี้ไม่มีเสียงดนตรี ใช่บุกงวงเลย อ้าว
นี่นะครับ โอ้โห นี่ กินได้ตลอดน้องไม่ต้องเป่าแคนเอาแบบจะได้อยู่ได้นานๆนะครับโอเค เอาข่าวฝั่งนู้นก่อนเลยครับ
เสลับขาสลับขาสลับขาขานี่ขานี่สลับขาสลับขาเออ สลับขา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 
สลับขาก่อนเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เย้ เย้ เย้
ขาทีนึงสลับขาทีนึงสลับขาทีนึงขานี่ขานี่ขานี่สลับขาสลับขา ขามวยขามวยสลับขา เออขา
ขา
เออ
เฮ้ย โอ้โห เหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะแม่แม่นะ ทำงานจ้องแต่รางวัลเฮ้ย อะไรนี่ทำงานจ้องแต่รางวัลแม่เอ้ย แม่เอ้ย จ้องแต่รางวัลอย่างเดียวเลย
กลัวจะมันจะป๊อกป๊อกว่าเราแข่ง
เสิร์ฟต่อแม่แม่เอ้ยเอา
จับมาจับเบาแล้ว
เอาเร็ว เอาขาทางโน้นก่อน
จับเบาแล้ว
นัดเอาขา
เบาแล้วเบาขาเลยขาเลย เบาเลยเบาเลย สลับขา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  เออเดี๋ยวเบาด้วยเบาด้วยเออ เออเดี๋ยวเบาด้วยเบาด้วยเออ เออ เออเดี๋ยวสลับขาสลับขาสลับขาขานี่ขานี่ขานี่เออเออ เออ สลับขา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 ขานี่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  เออส่งขึ้นเร็วส่งขึ้น เก่งมากครับเก่งมากครับ
เก่งมากครับแม่แม่ ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่วะ โอ้โหแม่แม่เอ้ย ตอนนี้ล่ะก็แบบจ้องแต่รางวัลนะแม่แม่นะ มันจะต้องเพิ่มรางวัลอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮ่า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  สุดยอดเลยแม่เอ้ยโอ้โหอะไรจะขนาดวันนี้พี่ตู พี่ตูเอ้ยดูที่มองจ้องแต่รางวัลอย่างเดียวเลยแม่แม่ <laughs> ถ้ามีรางวัล ทำดีมีรางวัลนะครับถ้ามีรางวัลให้อะไรอืม ทำไม่หยุดเลยแม่เอ้ย โอ้โหดูสิดูสิ เอ้ยนู่นแหละลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่วะพุ่นแล้วฮ่าฮ่า รับรางวัลเสร็จก็ทำงานต่อนะที่มามา
เป่า เป่าเป่าเป่า เนี่ยเริ่มมาเป่ารู้แล้วเนี่ยไม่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  เริ่มเป่าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยโย
จับเป่า
ดูสิทุกคน
จับไปดิเอาเริ่มใหม่เป่า
มีไขว้ขวามีอะไรด้วยอ่ะ
เป่าดิเป่าดิเป่า
ไม่ให้รางวัลนะครับทำไม่ดีแล้วมีรางวัลให้
ลุงเป่าแล้วเป่า เป่าขาด้วยขาด้วยเป่าดิเออเป่า
นะ
ขา
แล้วเป่า
ก่อนขาก่อนขาก่อน
เป่าดิ
ก่อนเลยนะ
ขาดิขาดิเออเป่าแล้วเป่า เป่าแล้วเป่า เป่าเป่าเออขาด้วย เป่าเป่า
สลับขาด้วยสลับขาด้วย
เป่าเป่าดิ
สลับขาด้วยลูกสลับขาด้วยสลับขาทางนี้ด้วย
เป่าดิเป่าดิเป่า
เฮ้ย
เป่าดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป่าดิมาแล้ว
เฮ้ย
เป่าลุงเป่า
เฮ้ยเฮ้ย
เป่าเป่าเออเป่าด้วยขาด้วยเออ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออเออ เออ
โอ้ย
เออเอาสลับขาสลับขา
สลับขาด้วยสลับขาด้วยสลับขา
สลับขาสลับขา สลับขา
สลับขาด้วยลูก
เออ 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 เออเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลยเป่า
โอ้โห นะแม่แม่นะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้แม่แม่ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอ พออะไรนะพอได้ยิ้มนะครับแม่แม่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปอีกทีนะครับมาแม่เอ้ย นะครับแม่แม่ท่านใด ที่เห็นคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจ ของทุกท่านทุกคนนะครับมาดแมนว่าทุกท่านทุกคนจะเดินทางไปหนตำบลใดจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศก็ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครอง ขอบารมีพญาคชสารจงหนุนนำให้ทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ บายบายแม่แม่สวัสดีครับผมเนี่ยล่ะสวัสดีครับก่อนเจ๊
เอาสวยขาด้วย
ควายขาด้วยควายขาด้วยสวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับอุ้ย อุ้ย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 ลืมแล้ว action แม่ เอ้ยสวัสดีครับ